คุณคะห้ามเอาอาหารมาวางที่นี่นะคะ กรุณาเก็บออกจากร้านฉันด้วยค่ะ คือจริงด้วยสิ โทรหาพี่หย่อยดีกว่า เฮ้ยรับสิ รับสิฮะอะไรนะหมอสายอะนี่แกทำอะไรนะ นี่แก ยายมีนา ใช่ฉันเอง ลงมือจัดการมันได้เลยค่ะพี่
ได้เลย เดี๋ยวพี่จะจัดให้อย่างสาสมใจเลยทีเดียว
นั่นมันเสียงดีดี้นี่นะ เกิดอะไรขึ้น ดีดี้ดีดี้ได้ยินพี่ไหม ใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ซีด้วยนะคะ และเมื่อน้องๆกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งตรงนี้นะ จะได้ดูคลิปซีรีส์เป็นคนแรกๆเลย ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักด้วยนะคะ เอาล่ะทุกคน วันนี้เราจะเปิดชมรม gaming อย่างเป็นทางการ ภาพนี้น่ารักมากๆเลย ใครอยากส่ง fan art สามารถส่งมาได้ในลิงก์แฟนเพจ Facebook ด้านล่างใต้คลิปเลยนะจ๊ะ เร่งมือหน่อยสิคะพี่ๆ เดี๋ยวตำรวจก็แห่กันมาหรอก
จ้า พี่รู้แล้วจ้ารอแป๊บ น้องคนนี้ตัวหนักใช่ย่อยเลยนะเนี่ย ลูกพี่ครับ ผมยกไม่ไหว
ถอยไป เดี๋ยวพี่จัดให้ น้องมีนาไปรอพี่ตรงนู้นก่อนนะ
ลูกพี่ต้องออกแรงเองแล้วครับ
ไปสิจ้าพี่ไม่อยากให้น้องเห็นภาพอุจจาตา
ก็ได้ค่ะ เร็วๆหน่อยนะคะ มีนาไม่อยากจะยืนตรงนี้แล้วน่ะ และอีกอย่าง เดี๋ยวมีคนมาเห็นเข้า จะเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
ได้ เอาขึ้นแล้ว
คุณเมนาครับ เชิญทางด้านนู้นดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปส่ง
นี่ อย่ามาจับมือฉันนะ
นี่พาน้องมีนาไปยืนตรงนู้นเร็วๆเข้า เอาก็ให้แน่นๆตัวหนักใช้ได้เลย
ครับลูกพี่ เดี๋ยวผมจะพาคุณหนูมีนาไปอยู่ตรงนั้นนะครับ
นี่ ฉันบอกให้ปล่อยมือฉันไงล่ะ แล้วก็เลิกจ้อแจ๊ได้แล้ว
ครับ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  เชิญครับเชิญ
เอาเร็วเข้า รีบพานางนี่ไปไว้ที่จุดนัดพบเลยนะ
เชิญคุณหนูมีนารอตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลูกเพ่จะพา คุณอะไรนะดีดี้เหรอไปไว้ตรงโน้นคุณหนูรอที่นี่ เข้าใจปะครับ
ทำไมฉันจะไปดูด้วยไม่ได้
ก็ลูกพี่สั่งผมไว้ว่าให้คุณหนูเมนาอยู่ที่นี่
แต่ฉันอยากจะไปดูนี่นะ ว่ายายดีเดียมันจะเป็นยังไง
ไม่ต้องหรอกครับเฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่านะ ฮะ เสียงมัน
ตายแล้ว นั่นมันโทรศัพท์ยายดีดี้นี่นะ
เฮ้ย มีคนฟังอยู่ด้วย อีบ้าชะมัดต้องรีบทำลายหลักฐานเดี๋ยวนี้นะครับ
เอื้อ
นี่อย่าเพิ่งสิยังไม่รู้หรือว่าปลายทางนั้นคือใครนะ ฮัลโหล ฮัลโหล ดีดี ดีดี บ้าแล้ว หรือว่าดีดีกำลังตกอยู่ในอันตราย นี่ เพื่อน ช่วยพาฉันไปหาดีดีหน่อยได้ไหมอะ
ดูก่อนนะใจเย็นก่อนมีอะไรเกิดขึ้นหรอ
เฮ้ย น่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีอ่ะฉันได้ยินทางนั้น เสียงของดีดีกำลังโดนทำร้ายน่ะ
ใจเย็นก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวฉันจะพาไปเอง
นี่เพื่อนแล้วนายรู้เหรอว่าดีดีอยู่ที่ไหนอ่ะ
เอ้าใครจะไปรู้อย่าบอกนะว่านายไม่รู้
เฮ้อก็ฉันไม่รู้อ่ะดิ นี่พวกแก พาฉันมาที่ไหนเนี่ยปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
อยู่นิ่งๆทำไมอยากเจ็บตัวเธอแสหาเรื่องเองอะนะช่วยไม่ได้เธอก็รู้ ว่าคุณหญิงไม่ชอบเธอ
แต่ว่า ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
อย่าทำเป็นใสซื่อบริสุทธิ์เลย เธอมันก็เป็นเมียน้อยเหมือนคนอื่นๆที่คุณหญิงสั่งเก็บทั้งนั้นแหละ <laughs>
นี่จะทำอะไรนะ
ขึ้นไปบนรถซะ เร็วขึ้นไป
อย่าส่งเสียงร้องสิเดี๋ยวพวกมันก็ได้ยินเสียงพวกเราหรอกอดทนไว้อดทนไว้นะฉันกลัวฉันกลัว ฉันไม่ได้ไปยุ่งกับเสี่ยคนนั้นเลย ถ้าฉันไม่เห็นแก่เงินฉันคงไม่ต้องมาเจ็บตัวอะไรแบบนี้นะ ใจเย็นๆนะทุกอย่างมันจะต้องดีขึ้นพวกเราจะต้องรีบไปแจ้งตำรวจให้ได้ พูดเป็นหนังตลกเราโดนขังอยู่ในนี้เราจะไปแจ้งตำรวจได้ยังไงฉันอยากจะกลับบ้านเกิดของฉันเต็มที่แล้วเนี่ย เชื่อฉันสิ ฉันว่าพวกเราต้องรอดออกไปให้ได้ถ้าพวกเราร่วมมือกันนะ แต่ว่าทางออกมันมีแค่ทางเดียวนี่เธอคิดว่าเราอยู่ในบ้านหลังโตหรือยังไงนี่มันข้างหลังรถบรรทุกนะจอดจอดจอดตรงนี้ล่ะเพื่อน
นี่คือที่ที่นายจะมาเหรอ
นี่หยอยแน่ใจนะ ว่าตรงนี้ แน่ใจดิ แล้วรู้ได้ยังไงว่าดีดีอยู่ที่นี่น่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะอ้าวถ้าไม่รู้แล้วจะหาเจอไหมเนี่ยฉันว่าไปตามหาตำรวจดีกว่าไหม อย่าเพิ่งทิ้งฉันไปดิ ดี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 อยู่ที่นี่หรือเปล่าอะดีดีเธออยู่ที่ไหนเนี่ยถึงแล้วจ้าร้านโปรดของป้ากับลุงเลยนะที่นี่เนี่ยอาหารอร่อยมากเลยนะจ้าหลานรักเดี๋ยวป้าจะเลี้ยงหลานทุกอย่างเลยนะอยากกินปลาทูมีไหม มีสิจ้า งั้นเราเข้าไปข้างในกันดีกว่านะคะคุณป้าหนูท้องร้องจะแย่อยู่แล้วค่ะ แล้วมีปลาทูน่าไหม มีสิจ๊ะ ปลาแซลมอนนะ มีสิจ๊ะ แล้ว เหมียวเงียบๆหน่อยหัดเกรงใจคุณป้าบ้างสิ เราจะสั่งเยอะไม่ได้นะ <laughs> เต็มที่เลยจ้าหลานๆมื้อนี้ป้าเลี้ยงเอง อุ๊ยคุณป้าคะตรงนี้มีตู้กดด้วย หนูอยากเล่นจังเลย เอาสิจ๊ะอ่ะนี่เหรียญหยอดเลยจ้าหยอดเลย หูคุณป้ารู้จักร้านดีๆแบบนี้ได้ยังไงอะคะ ร้านดูดีมีสไตล์จังเลย ร้านนี้น่ะ มันเป็นร้านที่ลุงกับป้า เคยมากันประจำนะจ๊ะ และที่สำคัญ มันเป็นร้านที่คุณลุง กับป้ามีความทรงจำดีๆร่วมกันน่ะ นี่มันอะไรนะคะน่ากินจริงๆเลย นี่มันของโปรดฉันเลยนี่นา แหมคุณเนี่ยเป็นแฟนที่ดีมากๆเลยนะคะ ฉันรักคุณที่สุดเลย ผมก็รักคุณเหมือนกันนะจ๊ะ และที่สำคัญเนี่ยวันนี้ผมมีอะไรบางอย่างอยากจะให้คุณด้วยละ มานี่สิใครหยิบมาใกล้ๆสิ มาตรงนี้เร็ว อะไรอะคะ ไหนไม่เห็นมีอะไรเลยอย่าบอกนะว่าคุณซ่อนแหวนเพชรมูลค่า10 ล้าน เอาไว้ในอาหารจานนี้น่ะเอ๊ะอยู่ไหนคะเนี่ยอยู่ไหนคะ แหมคุณก็พูดไป ใครจะไปซ่อนของมีค่าอย่างนั้นล่ะ นี่ที่รัก เราก็คบกันมาเดือนกว่าๆแล้วนะ ผมรักคุณนะ แต่งงานกับผมเถอะ นี่คุณพูดจริงเหรอคะ ฉันดีใจที่สุดเลยอะ ฉันก็รักคุณเหมือนกันค่ะ ผมสัญญานะ ว่าผมจะรักคุณเพียงคนเดียวเท่านั้น จะไม่แบ่งปันหัวใจของผมให้ใครอีกเลยนะ โรแมนติกสุดๆใช่ไหมล่ะ คุณลุงน่ะ ตอนนั้นน่ารักมากๆเลยนะจ๊ะ แล้วตอนนี้อะ ตอนนี้ มันก็เป็นแค่ภาพเลือนลาง ที่ตามหลอกหลอนป้า <laughs> คุณป้าคะ ใจเย็นๆก่อนนะคะ ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยก็มีเหมียวอยู่ตรงนี้ ใช่ค่ะ อย่างน้อยตอนนี้คุณป้าก็มีหนูนะคะ จ้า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 นั่งนะนั่งนะ สวัสดีครับคุณผู้หญิงรับอะไรดีครับขนมจีบซาลาเปาไส้อั่วหรือว่าจะเป็นแมงกะพรุนทอดครับ อะไรเนี่ย เขาล้อเล่นนะจ๊ะหลาน ขอเป็นเมนูพิเศษที่สุดในร้านแล้วกันนะ ได้เลยครับคุณผู้หญิงเดี๋ยวผมจะรีบเอามาเสิร์ฟเดี๋ยวนี้แหละครับนี่ midori นั่งเฝ้าตรงนี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวป้าจะไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวป้ามารอไม่นานหรอกจ้ะ ถ้าเกิดว่าอาหารมาแล้วก็กินไปก่อนเลยนะ ค่ะได้เลยค่ะคุณป้า เจ้านายเล่นโทรศัพท์กันเถอะอยากจะดูคลิปหนุกๆอะ แต่ว่าจะดีเหรอ แค่แป๊บเดียวนะเหมียว เปิดคลิปเลยนั่นไงนั่นไงวิดีโอเฮ้ นั่นมัน ใครอะ นั่นมันดีดี้แฟนของหยอยนี่นา midori นั่นหลานทำอะไรน่ะเอาโทรศัพท์มาคืนป้าเดี๋ยวนี้นะแย่แล้ว